ท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดท่านบอกว่าเดือดร้อนมากเลยวอนเลยนะใครก็ได้ช่วยหลวงพ่อที หลวงพ่อเป็นอะไรคะ
เออต้องไปช่วยหน่อยนะ
เออ
อู้ตายแล้วเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรขึ้นเดือดร้อนมากๆเลยหลวงพ่อบอกไม่รู้ว่าใครจะช่วยหลวงพ่อได้บ้าง
ครับ อืม
ทีมข่าวของเราไม่นิ่งนอนใจนะคะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับหลวงพ่อแดงพระอธิการณรงค์เดชอธิปัญโยเจ้าอาวาสวัดบ้านโนนสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เฮ้ย
หลวงพ่อเล่าให้ฟังเดือดร้อนมาก
เออ
นี่ตอนนี้นะ มีลิงป่าเพศผู้สีส้มแดงหางยาวตัวใหญ่น้ำหนักเดี๋ยวน่าจะอยู่ที่ ห้าถึงหก กิโลกรัม
อ่ะ
อา
มันแอบเข้ามาอาศัยอยู่ในวัด
อา แล้วยังไง?
มาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ
ค่ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าลิงเนี่ยมันมาจากที่ไหน
อืม
แต่เจ้าลิงป่าตัวนั้นอ่ะมันสร้างความเดือดร้อนนี่คุณไปดูจุดเกิดเหตุเลยนะ
นี่
ไงบ้าง
สร้างความเดือดร้อนโอ้โหมันเอาเข้ามาแล้วมันกินมะม่วงเงี้ยกินผลไม้กินขนุนและสำคัญกว่านั้น
อา
อืม
คือ
มันไปขโมยจับไก่แจ้
โอ้
จับมาทำไมอะ?
หลวงพ่อเนี่ยเลี้ยงไก่แจ้เอาไว้สามสิบตัวมันขโมยไปทำอะไรอ่ะ
อุ๊ย
ทำไมอะ?
อะไร
ดึงขนไก่เล่น
เฮ้ย เนี่ยนะ
ไก่ โอ้โฮไก่ขนแหว่งเลย
ไก่ร้องกำลังงมโอ๊ยเจ็บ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 
โอ้ สงสาร
ไก่แจ้กว่าสามสิบตัวขนนี่แหว่งเว้ากันไปหมดเลย
ถึงกับไก่เงียบเลยนะไม่กล้าขัน
อุ๊ย
เออ
อาย
อาย
<laughs> เพราะว่าขนร่วงหมดแล้ว
ทุกวันนี้ไก่แจ้เหล่านี้ต้องไปซุกอยู่ตามซอกต่างๆเพราะมันอาย
อุ
เออ๊มันโอ้โห
ยโดนโดนถอนขน
ไม่กล้าขันแล้ว
เอาจริงๆนะ พระลูกวัดเนี่ยเห็นก็อดทนไม่ได้ทนไม่ไหวเห็นใจไก่
เออ ค่ะ
ครับ
เข้าไปช่วยไก่ทีนี้เข้าไปช่วยไก่ลิงป่าเห็น
เออ
เห็นลูกพระลูกวัดเฮ้ยไก่เปล่า
เออ
อ้าว
เออหรือไม่ใช่ไก่ไม่ใช่อาลิงก็เลยหนีขึ้นต้นไม้ไป
อ๋อเหรอ
ดีนะไม่หยิบพระมาถอนถอนเล่น
โอ้แต่มันจะปะโธ่มันจะอะไรขนาดนั้น
ลิงมันดื้อมันซนมันแสบ
โอ้มันซนมันซน
เจ้าอาวาสบอกทนไม่ไหวต้องจับไก่เข้าไปอยู่ในกรงแบบนี้ไม่งั้นลิงเล่นหมดอ่ะ
จริง
ลิงก็มาเล่นไก่ในวัดอ่ะคุณคิดดูดิ
อะไรอ่ะ
ช่วยหน่อยเถอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยเถอะมาจับเจ้าลิงป่าตัวนี้เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทีเกรงว่านอกจากไก่ที่มันมาดึงขนเล่นเนี่ยมันจะไปกัดไปทำร้ายเด็กนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
โอ้ใช่
โอ้ ใช่
วัดบ้านโนนสวรรค์เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้
โอ
ค่ะ
้วเอ
ไอ้กินผลไม้นี่ไม่ว่าหรอก
ออันนี้จริง
นะ
แต่มาทำร้ายไก่อย่างเงี้ยยอมไม่ได้ท่านเลี้ยงไว้ตั้งสามสิบกว่าตัว
โอ้ เออ
เออ
แล้ว
คุณดูดิ
ตามสุภาษิตเลยใช่ไหมน้องใบตอง
ไก่งามเพราะขน
คนงามเพราะศัลยกรรม
เออตอนนี้ลิงถอนขนไก่ไปหมดแล้วอ่ะดูดิสงสารไก่นะ
อเออ ก็ไม่เถียง โอ๊ย ค่ะ
เอาไงเดีย
ถอนขนลิงกลับไหมถ้าคุณเป็นไก่อ่ะ
ถอนขนลิงมาใส่ขนไก่เออ
เอาดิ ถ้าดิฉันเป็นไก่อ่ะเอาแลกกันปะล่ะ
ดีเหมือนกัน
โอ้โฮ
คนละขนสองขน
เออเด็ด
อุ้ย คุณนี่ซาดิสเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนถอนขนคิ้วอ่ะ
อ่ะยังไงวอนหน่วยงานที่
เออนะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องลงมาช่วยหน่อยนะฮะ
ค่ะช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนะคะ